ใครปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวแล้วมีปัญหานี้นะคะ ขอบปลายใบไหม้ใบเหลือง ใบจุดใบด่าง โรคที่เกิดจากเชื้อราใบจุดใบด่างราน้ำค้างราสนิม มาใช้วิธีนี้ป้องกันและยับยั้งกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมนะคะที่ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับที่บ้านนะคะ แล้วมีปัญหา ขอบปลายใบไหม้นะคะ ใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหยิกใบงอนะคะ ที่เกิดจากเชื้อราค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการกำจัดแล้วก็ป้องกันยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นมากกว่าเดิม หรือว่าไม่ให้เกิดขึ้นเลยด้วยสิ่งนี้นะคะ ปูนแดงค่ะ ปูนแดงกินหมากนะคะ ไปดูเทคนิคการใช้แล้วก็วิธีการทำง่ายๆค่ะ จะได้มีพืชผักสวนครัวที่บ้านไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามไม่เกิดโรคค่ะ มาดูวิธีการทำนะคะ ก็จะใช้ปูนแดงกินหมากค่ะ ปูนแดงมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ มีส่วนประกอบของปูนขาว ส่วนประกอบของขมิ้น แล้วก็เกลือป่นค่ะ ช่วยช่วยกำจัดราดำราสนิมราน้ำค้าง โรคพืชต่างๆ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ โดยที่เราไม่ต้องหมักให้เสียเวลาค่ะ มาดูวิธีการทำ น้ำยากำจัดเชื้อราแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ ใช้ปูนแดงกินหมากค่ะทุกคน ปูนแดงกินหมากเขาจะมีส่วนผสมของขมิ้นนะคะ แล้วก็มีปูนขาวในนี้นะคะ ก็มีซึ่งช่วยทั้งป้องกันยับยั้งโรคเชื้อรา แก้พืชใบเหลืองนะ เร่งการแตกยอดใบ ทำให้พืชแข็งแรงค่ะ สามารถใช้ราดรดในส่วนที่เป็นลำต้นใบกิ่งก้านและลงดินได้เพื่อยับยั้งโรคเชื้อราค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกช่วงอายุของพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นกลางใช้ได้หมดเลย จะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็น ขอให้มีความชื้นที่เหมาะสมค่ะ น้ำปูนใสทำแล้วเราสามารถทำใช้ได้เลยค่ะทุกคน โดยที่เราไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะคะ หรือว่าเราจะรอให้ตกตะกอนก่อนก็ได้ยิ่งดีค่ะ วิธีการทำกันเลยนะคะ ก็เตรียมน้ำใส่ขวดนะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใช้ปูนแดงประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เนี่ยลงไปเลยค่ะ ทำแบบง่ายๆนะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานด้วย กะเอาก็ได้นะคะ สักประมาณ ใหญ่กว่าหัวแม่มือค่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าเลยค่ะ วางไว้ร้อยตกตะกอนนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เราก็ใช้น้ำใสๆค่ะ หรือว่าถ้าใครแบบเร่งด่วนเลย สามารถใช้ได้เลยค่ะ วิธีการใช้นะถ้าใช้ได้เลยนี่ก็ประมาณ สาม ช้อนนะคะ ต่อน้ำ สิบ ลิตรค่ะ แต่ถ้าเราเป็นน้ำใสๆแบบนี้ก็ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตรค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็เตรียมน้ำเลยค่ะ ห้า ลิตรนะคะ แล้วก็น้ำปูนใส สอง ช้อนโต๊ะค่ะ นำไปฉีดพ่นทางใบได้เลย พริกไทยนะคะ เริ่มที่จะใบเหลือง มีเชื้อราใบจุดใบด่างนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะ ให้ชุ่มเลยนะ กกตามต้นนะคะ ตามดิน บอนสีไครนะคะ ขอบใบไหม้เกิดจากเชื้อรา ฉีดพ่นเลยค่ะ และยังทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงด้วยนะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะทุกคน ใครปลูกมะนาวนะคะ ไม่แตกยอดใบนะ หรือว่าใบเหลือง ใบหยิกใบงอ ใบกูดนะคะ ที่เกิดโรคแคงเกอร์ที่เขาเรียกว่าโรคแคงเกอร์นะคะ ใช้น้ำปูนแดงค่ะทุกคน ฉีดพ่นบ่อยๆนะ สามารถฉีดได้ทุกวันค่ะ อาการดีขึ้นเราก็ค่อยๆถอยออกไปนะคะ ใช้สัปดาห์ละสองครั้ง หรือว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ ช่วยได้เยอะนะคะ อย่างต้นนี้นะของแม่จิ๋มนะฉีดประจำเลยเห็นไหม แตกยอดใบดีมาก ใบใหม่ออกมานะ ไม่หยิกไม่งอแล้วค่ะทุกคน ไม่มีใบจุดใบด่างด้วยนะคะ แถมพืชของเราแข็งแรงเจริญเติบโตดีด้วยค่ะ มะนาวกระถางนี้นะของแม่จิ๋มนะ เพาะจากเมล็ดนะคะทุกคน สามปีได้กินลูกแล้วค่ะทุกคนดูนะคะเดี๋ยวดกมากแล้วตอนนี้โอ้โห ยอดใบแตกออกมาเต็มเลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะทุกคน ลองนำวิธีนี้ไปใช้บำรุงแล้วก็ป้องกันต้นไม้ที่บ้านกันดูนะจ๊ะ ใครปลูกต้นถุงเงินถุงทองนะคะ เจอปัญหานี้บ่อยๆนั่นคือขอบปลายใบไหม้นะคะ ดินเขาจะมี ความเป็นกรดเป็นด่างเยอะ เพราะฉะนั้นเรามาใช้วิธีนี้ปรับค่าความเป็นกลางนะคะของดินนะ คุณผู้ชมก็ใช้รดนะคะ ตั้งแต่ใบ ต้นแล้วก็ดินลงไปเลยค่ะทุกคน ใช้สม่ำเสมอนะ สัปดาห์ละหนึ่งถึงสองครั้งได้เลยค่ะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว พริกมะเขือได้หมดเลยนะคะ พืชใบเหลือง ใบไหม้ ใช้น้ำปูนใส ฉีดพ่นทางใบหรือราดรดลงดินบ่อยๆค่ะ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ โดยเฉพาะโปยเซียนะ ช่วงฤดูฝนนะ โดนน้ำบ่อยๆนะคะ ทุกคน เขาจะเกิดโรครากเน่าได้ง่ายมาก เพราะว่าโปยเซียนโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่ชอบน้ำเยอะเท่าไหร่นะคะ เวลาปลูกอย่าปล่อยให้ดินแฉะ หรือว่าน้ำขังนะ เขาเน่าทันทีเลยค่ะทุกคน ใช้วิธีนี้ป้องกันยับยั้งได้ค่ะ
ใครปลูกต้นหอมนะคะ ใบไหม้ใบเหลืองแบบนี้นะคะ เชื้อราเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน ในดินก็เริ่มเกิดเชื้อรา โรครากเน่านะคะ เพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ ถ้าดินแน่นดินแข็ง แล้วน้ำเขาขังนะ ต้นหอมนี่เขาจะเกิดโรครากเน่าได้ง่ายมาก ใบเขาก็จะเริ่มเหลืองนะคะ แล้วก็ยุบไปนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเราปลูกในกระถางค่ะทุกคน ถ้าเราจัดการเรื่องดินนะคะ ไม่ดีนะ โดยเฉพาะปลูกในกระถางนะคะ ทุกคน ก็จะเจอปัญหานี้บ่อยค่ะ เราก็ใช้น้ำยากำจัดเชื้อราแบบธรรมชาติค่ะ ช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดมากกว่าเดิม หรือว่าลุกลามไปเยอะค่ะทุกคน หากเราใช้สม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ ต้นหอมของเรานะคะ ใบก็จะเขียวงามค่ะ ต้นแข็งแรงนะ ใบไม่เหลืองไม่ไหม้ ไม่เกิดโรครากเน่าค่ะทุกคน หลังจากใช้น้ำปูนใสนะคะ เป็นประจำ คุณผู้ชมดูต้นหอมแม่จิ๋มสิ โอ้โห อวบมากนะคะ ต้นแข็งแรงค่ะ เห็นไหมคะ ใบไม่เหลืองรากไม่เน่า เก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ
ใครปลูกพืชผักสวนครัวแล้วมีปัญหานะคะ ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กับพืชผักสวนครัวที่บ้านกันดูค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ